ข่าวใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้านในปีที่ผ่านมานะครับก็คือการเปิดตัวรถไฟฟ้าจีนลาวครับโครงการนี้นะครับถือเป็นเมกะโปรเจกต์ที่จะเพิ่มโอกาสการลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยละครับเรามาทำความรู้จักกับรถไฟสายนี้กันนะครับใน Biz Eye View ครับ รถไฟฟ้าจีนลาวนะครับที่ผมเล่าให้ฟังนะครับมีระยะทาง หนึ่งพันสามสิบห้า กิโลเมตรด้วยกันครับเชื่อมต่อประเทศจีนและสปป.ลาวครับตั้งแต่เมืองคุนหมิงมณฑลยูนานมาสิ้นสุดที่กรุงเวียงจันทร์โดยเส้นทางนี้นะครับจะผ่านเมืองท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอย่างหลวงพระบางและก็วังเวียงด้วยครับข้อดีของเส้นทางนี้นะครับก็คือสามารถที่จะลดเวลาการขนส่งคนและก็สินค้าครับเชื่อไหมครับว่าสามารถที่จะลดเวลาในการขนส่งคนเนี่ยเหลือไม่เกิน สิบ ชั่วโมงเท่านั้นครับรวมไปถึงการขนส่งสินค้าเนี่ยก็ลดไปเหลือไม่เกิน สิบห้า ชั่วโมงด้วยกันครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับทำให้สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางขนส่งได้ด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับโครงการนี้ทำให้สปป.ลาวที่เคยเป็นประเทศ landlock หรือเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลครับกลายเป็นประเทศ Land Link ครับเป็น hub การขนส่งทางบกในภูมิภาคโดยสินค้าจากจีนครับก็จะมาลงที่กรุงเวียงจันทร์แล้วก็จะนำข้ามมาที่ประเทศไทยครับส่งออกทางเรือที่แหลมฉบังไปยังทั่วโลกครับในทางกลับกันครับการขนส่งสินค้าจากไทยก็จะเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและก็ประหยัดมากขึ้น จีนเองก็จะได้ประโยชน์จากโครงการนี้เช่นกันครับเพราะในจีนเนี่ยมีเครือข่ายรถไฟที่เชื่อมโยงกันทั่วประเทศอยู่แล้วทำให้สินค้าที่ส่งไปยังประเทศจีนเนี่ยสามารถจะกระจายไปยังทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ในตอนหน้าของ Biz Eye View ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ารถไฟฟ้าจีนลาวมีประโยชน์อย่างไรและก็เป็นโอกาสในการลงทุนของนักธุรกิจไทยอย่างไรบ้างครับ ติดตามรายการ Biz Eye View ได้ในช่องทางโซเชียลมีเดียของ SCB Thailand